ครับสวัสดีครับผม หมอมณเทียรนะฮะ ขอแนะนำตัวก่อนว่าเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกและข้อนะฮะ แล้วก็มีความชำนาญทางด้านกระดูกสันหลังและคอด้วย นอกจากนี้ก็ยังเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเปลี่ยนข้อเข่าและข้อสะโพกเทียม ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแถวศรีราชาครับ อันนี้วันนี้ที่มาเนี่ยไม่ได้มีใครแนะนำอะไรมาเลยนะฮะเพียงแต่ว่า ทราบจากสื่อแล้วว่าของทาง apco เนี่ยว่ามีการจัดสัมมนาแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็เป็นหนึ่ง ในผู้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้ผลอย่างชนิดที่ว่าน่าทึ่งมากซึ่ง ก็ทราบดีใช่ไหมว่าคนที่เป็นแพทย์คงไม่ได้เชื่ออะไรกันง่ายๆนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครับก็ คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือผมเองเนี่ยผมมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกคอเสื่อมเนี่ยมา มากกว่า10 ปีแล้วแต่เนื่องจากตอนนั้นอาการก็ยังไม่มากก็มีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดบ่าปวดสะบักมันออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ็กซเรย์ดูแล้วมันหมอนรองกระดูกมันแคบลงชัดเจนข้อที่4 5 6เพราะตัวเองก็รู้เพราะตัวเองเป็นหมอกระดูกเป็นหมอ ทางด้านกระดูกสันหลังโดยตรงเป็นหมอผ่าตัดเองด้วย ก็รู้ว่า มันเกิดขึ้นกับเราแล้วนะแต่ก็ด้วยความที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ก็รู้ว่าไอ้โรคนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่คิดหรอกนะฮะอย่างที่คน ชาวบ้านกลัวกันนะฮะก็รู้ว่าถ้าตราบใดมันยังไม่ได้ปวดมากๆจนไม่สามารถที่จะจัดการได้หรือว่าไม่ดีขึ้นด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ หรือ ไม่ได้มีการกดทับไขสันหลังที่ทำให้มีปัญหาเรื่องการทรงตัวหรือการอ่อนแรงของแขนและขาเนี่ย มันก็ยังไม่ถึงกับต้องผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ด้วย ความรู้ตรงนี้ว่าเรารู้ตัวเราเป็นอะไรแล้วเรารู้ว่าเราอยู่ในระยะไหน เราก็โอเคก็ ถ้างั้นก็คงต้องปรับตัวมั้งครับต้องลดการทำงานลง แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอซึ่งอาการมันก็โอเคมัน ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็ สามารถอยู่ได้ในใช้ชีวิตประจำวันได้ทำงานได้ปกติมาเป็น10 ปีจนกระทั่งเมื่อประมาณสักเมื่อต้นปีนี้เองก็ตัวเองก็เริ่ม เกิดอาการมีชามือก่อนนะฮะชามือข้างซ้ายนี่ฮะข้างนี้ฮะ ชาทีแรกก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นเรื่องไอ้พังผืดรัดเส้นประสาทเพราะว่าอาการมันจะเป็นชามืออย่างที่เราทราบกันแล้วก็หมอเองหมอก็ดูคนไข้ทุกวันก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของพังผืดรัดเส้นประสาท แต่เอ๊ะ ทำไม มันไม่สัมพันธ์กับไอ้การใช้มือเลยนะฮะแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการชาตั้งแต่แขนลงมาที่ปลายนิ้วเลยนะฮะแล้วชาแบบชาสู้สู้สู้ พอถึงตรงนี้ปุ๊บตัวเองรู้เลยว่าเอาละไม่ใช่ละที่ตัวเองคิดว่าเป็นพังผืดรัดเส้นประสาทที่ข้อมือเนี่ยไม่ใช่ละน่าจะเป็นที่คอแล้วล่ะ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเดิมที่เคยเป็นอยู่คราวนี้มันเป็นมากขึ้นแล้วมันกดทับเส้นประสาททำให้มีอาการชาลงแขนแล้วก็ตอนช่วงที่เป็นสัปดาห์แรกๆเนี่ยนะฮะ มันจะมีอาการปวดตรงสะบักมากปวดมากขนาดที่ว่านอนไม่ได้อะนอนตะแคงด้านนี้ไม่ได้เลยถ้านอนปุ๊บเนี่ยมันปวดสะท้านไปถึงทรวงอกเลยนะฮะก็นอนได้แต่แคงข้างซ้ายอย่างเดียวหรือนอนหงายเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะแล้วก็จะตื่นบ่อยเพราะ กลางคืนเวลาเรานอนมันจะพลิกตัวตลอดนะฮะพอพลิกตะแคงซ้ายจะรู้สึกตัวตื่นทันทีเลยก็รู้ตัวว่าโอเค เราเป็นอย่างนี้นะก็คงต้องรักษาละก็ทำไงล่ะก็เราก็เป็นหมอเองเราก็รู้ก็ต้องเริ่มจากการทานยาก่อนแล้วล่ะทานยาก็อย่างที่เมื่อกี้ หมายเลขหนึ่ง ที่เล่าให้ฟังว่าไปหาหมอกระดูกก็จะมีเรื่องยาลดการอักเสบพวกยากระดูกนะฮะอันที่สองยาคลายกล้ามเนื้ออันที่สามยาแก้ปวดเป็นสูตรเลยนะฮะเราก็ทานยาแบบนี้ทานไอ้ยากระดูกยาลดการอักเสบอยู่ประมาณสัก2 เดือนนะฮะ2 เดือนเต็มเลย มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยฮะ ทั้งที่เราก็เลือกยาที่ดีที่สุดแล้วก็ยาที่เราคิดว่าน่าจะได้ผลที่สุดเนี่ยยาที่เราใช้กับคนไข้ทุกวันเนี่ย มันก็ไม่ได้ผล มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่อาการจะเป็นมากเวลาแหงนคอเวลานอนตะแคงทับนะฮะหรือเวลา ออกกำลังกายเนี่ยจะรู้สึกเลยมันจะชาสู้สู้สู้เป็นระยะระยะเลยนะครับแล้วก็ เอาไงดีล่ะคือเราก็คิดว่าโอเคอย่างน้อยๆมันก็ยังไม่ปวดนะ ก็ยังทำใจดีสู้เสือว่ายังคงจะไม่ต้องถึงกับต้องทำ MRI มั้งตัวเองเป็นหมอรู้ว่าการทำ MRI เนี่ยมันไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไอ้การรักษาหรือว่าไอ้ พยาธิสภาพของโรคแต่ว่ามันจะทำให้เกิดความวิตกกังวลมากขึ้นถ้าเราเห็นว่าโอเคมันเป็นแล้วมันเป็นมากขนาดนั้นบางทีมันอาการมันจะทำให้ทรุดลงหรือแย่ลงมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับก็ไม่ได้ทำ MRI ถ้าตราบใดถ้าเรายังรู้ว่ามันจะไม่มากยังไม่หนักพอนะฮะ แล้วก็ ถามว่าทำไมมารู้จักผลิตภัณฑ์บิมได้ไงทั้งที่ตัวเองไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย เรื่องของเรื่องก็คือภรรยา เป็นห่วงเพราะเป็นกำลังหลักใช่ไหมเขาก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะทำไมเฮียทานยาแล้วไม่ดีขึ้นเลยหมอทานยาแล้วไม่ดีขึ้นเลย ก็ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เชื่อกฎแห่งแรงดึงดูดนะฮะ เขาก็คิดว่าเขาจะต้องหา จะต้องมีทางออกแล้วก็เขาก็พยายามหาข้อมูล หาทางอินเทอร์เน็ตนะฮะเรื่องของไอ้หมอนรองกระดูกคอเสื่อมเนี่ยก็มาเจอผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยแล้วเขาก็ศึกษานะฮะเขาก็ออกลืมแนะนำไปเขาก็เป็นหมอเหมือนกันแต่เป็นหมอทางด้านหูคอจมูกเขาก็ศึกษาเขาก็อ่านแล้วก็ดูคลิปดูคลิปดูคลิปดูจนมั่นใจว่าโอเคมันน่าจะช่วยได้มันน่าจะดีขึ้นได้ ก็บอกให้ผมลองดู ผมเองผมก็เฉยๆนะฮะผมบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากมังคุดนะฮะซึ่งผมก็โอเคมันก็เหมือนคงเหมือนพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วๆไปละมั้งแต่ก็ด้วยความที่แบบมันไม่มีอะไรจะเสียนี่ฮะแล้วก็ประกอบกับเคยได้ยินเคยรู้จัก ชื่อเสียงของอาจารย์ดร.พิเชษฐ์เนี่ยมาเป็น10 ปีแล้วฮะแต่ก็ไม่ได้ติดตามท่านนะได้รับการเล่าขานมาจากน้องชายซึ่งเป็นเภสัชกรเขาก็บอกดร.พิเชษฐ์เนี่ยทำศึกษาเรื่องการวิจัยมังคุดก่อนหน้านี้ก็ทำเรื่องส้มแขกแล้วก็ เป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ สามารถที่จะ คิดค้นผลิตภัณฑ์มาช่วยรักษาโรคหรือ อะไรได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งมาคิดว่ามาลองเองดีกว่าก็ลองกินดูช่วงแรกภรรยาให้ทานบิมสีชมพู arthrinox นะ2 เม็ดเช้าแล้วก็2 เม็ดก่อนนอน ก็ทานไปประมาณสัก2 สัปดาห์ครับ2 สัปดาห์ปรากฏว่าอาการชาที่มันสู้ที่แขนข้างซ้ายเนี่ยนะ มันลดลงฮะ มันลดลงแต่มันยังไม่หายนะยังไม่หายแต่ก็ลดลงได้เกิน 50% นะผมว่าตอนนั้นนะฮะก็เริ่มมั่นใจขึ้นว่าโอเคละ มันน่าจะช่วยได้ละมันคงไม่ใช่ฟลุกละ แล้วก็มันก็ไม่ใช่เพราะยาด้วยเพราะเราก็ไม่ได้กินยาอะไรนะครับ ก็เลยทานต่อมาเรื่อยๆแฟนก็บอกว่าภรรยาก็บอกว่าให้ทาน ถ้าดีขึ้นเราลองเปลี่ยนเป็น สูตรสีเขียว ตอนเช้า2 เม็ด แล้วก็ สีชมพูก่อนนอนใช่ไหม แล้วก็เนื่องจากว่าพอดีผมมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อยู่ด้วยจะมีปัญหาเรื่องแน่นจมูกตอนกลางคืนกลางวันไม่มีปัญหานะแล้วกลางคืนนี่จะบล็อกเลยมันจะหายใจไม่ออกมันจะแล้วเป็นคนที่นอนกรนด้วยแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องภาวะหยุดหายใจระหว่างนอนกรนซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ตัวเองก็รู้แล้วก็รักษาเคยผ่าตัดแถวโพรงจมูกทำไอ้เรื่องโพรงจมูกอะไรเนี่ยให้ผ่าตัดให้มันโล่งไม่มีอะไรไปบล็อก แล้วก็แต่ก็ทานยาไอ้พวกแอนตี้ฮิสตามีนมาตลอด แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร หมอแนะนำให้ใช้ไอ้เครื่องช่วยหายใจซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าตอนนั้นมันหยุดหายใจบ่อยบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำให้มันรบกวนการนอนตื่นมามันก็ไม่ fresh เหมือนคนอดหลับอดนอนแล้วก็มีปัญหาง่วงกลางวันหลับในอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ใช้ไอ้เครื่องช่วยหายใจก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากมันบล็อก ถึงผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมันก็ยังบล็อกคือโพรงจมูกนี่มันแน่นไปหมดเลยกลางคืนมันหายใจไม่ออกต้องหายใจทางปากพอหายใจทางปากปุ๊บเนี่ยมันกลนพอกลนปุ๊บมันหยุดมันพอมันลิ้นมันตกไปปิดไอ้ทางเดินหายใจเนี่ยมันก็หยุดหายใจอีก ก็ทำให้ มีการตื่นบ่อยรู้สึกตัวบ่อยในแต่ละคืนนะมันจะตื่นบ่อยตื่นบ่อยแล้วทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอ นะแล้วก็จะมาปัญหาเรื่อง ปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดสะบักนะครับเพราะว่ามันพักผ่อนไม่พอ ตัวเองก็เข้าใจก็รู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็โอเคก็ พอดีแฟนก็บอกว่าเอ้ยมันใช้กับพวกภูมิแพ้แพ้ภูมิได้ด้วยนะ พวกภูมิแพ้จะได้ผลดีด้วยก็เลยมาเปลี่ยนเป็นบิมสีเขียวตอนเช้า2 เม็ดแล้วก็จุดสีชมพูก่อนนอนผมว่าทานมาตอนนี้ประมาณทั้งหมดได้ จะเข้าเดือนที่4แล้วฮะเดือนที่4แล้วตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าแขนข้างซ้ายที่เคยชาที่เคย ไม่ค่อยรู้สึกหยิบจับอะไรไม่ค่อยรู้สึกเนี่ย ตอนนี้นี่รู้สึก ผมว่าได้ประมาณสัก 90% เลยนะฮะ 90% ยังเหลืออีกประมาณสัก 10% แค่นั้นเองที่ยังมีบางครั้งบางเวลาแต่ก็รู้สึกว่ามันดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆ จนคิดว่า ผมอาจจะหยุดทานบิมได้แล้วมั้งก็ถามภรรยา บอกยังอย่าเพิ่งให้ทานต่อไปก่อน
ทานต่อค่ะ ทานต่อค่ะ
อ๋อแล้วก็ไอ้เรื่องภูมิแพ้เรื่องที่มันแน่นจมูกโพรงจมูกตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ดีขึ้นฮะ ดีขึ้นตอนหลังนี่ไม่ได้ทานแอนตี้ฮิสตามีนแล้วฮะเพราะว่า มันทานแล้วมันก็เฉยๆแต่รู้สึกว่ามันดีขึ้นเองแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นผลจากบิม กาซิเนียมั้งครับนะแล้วก็ทำให้กลางคืนหลับได้ดีขึ้นตื่นเช้ามาก็โอเคก็ดีกว่าเดิมเยอะคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมเยอะไอ้เครื่องช่วยหายใจนี่ใช้ไม่ได้เลยฮะ มันไม่ work เลยว่าคนเป็นภูมิแพ้เนี่ยใช้ไม่ได้เพราะใช้ไปมันตีลมเข้าท้อง ตื่นเช้ามาท้องอืด แล้วก็ทำให้ตื่นบ่อยมากกว่าเดิม มันดีขึ้นจริงๆนะฮะแล้วก็พอมาดูศึกษาในรายละเอียดในหลักการของดร.พิเชษฐ์เนี่ยก็เห็นด้วยนะฮะว่า หลักการเนี่ยมันใช้ได้เลยล่ะ คือมันไม่ได้ไปมุ่งที่การรักษา มันไม่ได้ไปรักษาที่ปลายเหตุ ไอ้การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้มันรักษาที่ปลายเหตุ ใช่ไหมฮะไปรักษาด้วยยาบ้างไปรักษาด้วยการผ่าตัดบ้างเคมีบำบัด รังสีรักษาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยจริงๆแล้วในทางการแพทย์เนี่ย ตอนที่เรียนแพทย์เนี่ยก็มีเรียนในเรื่องภูมิระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย immunology เนี่ยเราเรียนเป็นหลักสูตรหนึ่งที่ต้องเรียนเลยในชั้นประมาณปี3เนี่ยนะฮะแล้วก็ยอมรับเป็นอันที่เรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็ไม่ ทางการแพทย์นี่แตะน้อยมากเลยหลักสูตรแพทย์แตะน้อยมากเลยไม่พูดถึงเท่าไหร่เลยรู้แต่ว่ามันเป็นมีระบบภูมิคุ้มกันอย่างเนี้ยในร่างกายเรามีระบบภูมิคุ้มกันอย่างเนี้ยแต่ว่าไม่มีวิธีการว่าจะเอาไปใช้อย่างไรหรือมีอะไรยาอะไรที่มันไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันไม่มีพูดถึงมีแต่ยาที่ไปกดภูมิคุ้มกันอย่างพวกสเตียรอยด์อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ ซึ่งมันก็น่าแปลกว่าเอ๊ะทำไมนักวิทยาศาสตร์หรือหมอไม่คิดค้นไอ้ผลิตภัณฑ์ที่มันช่วย ในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันให้มันดีขึ้นทั้งที่รู้ว่ามีความรู้ครับ
มีหนึ่งคน
อ๋อเหรอครับพอดีหมออาจจะเป็นหมอที่แบบ <laughs> ไม่ได้ตกข่าวมั้งฮะ <laughs> ก็คือมาวันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะฮะเพราะว่า หมอเองก็ไม่ได้เป็นตัวแทนแล้วก็ภรรยาก็ไม่ได้เป็นตัวแทนแต่ด้วยความที่แบบเราเป็นมีปัญหาเองแล้วก็ภรรยาก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็ ไอ้ความที่ ถึงเราเป็นหมอเนี่ยนะฮะแต่หมอเองเป็นคนที่เปิดใจกว้างอ่ะไม่ปิดกั้นอ่ะส่วนใหญ่นะต้องยอมรับว่าหมอส่วนใหญ่นะมักจะคับแคบมักจะปิดกั้นตัวเองไม่ยอมรับอะไรที่แบบมันนอก ขอบคุณนะ ถ้ามันนอกเหนือจากไอ้ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยหรือว่าที่เราสอนกันในโรงเรียนแพทย์แล้วเนี่ยเราจะไม่เปิดใจรองรับหรือว่าเปิดใจรับเลย แต่หมอไม่ใช่หมอคิดว่ามัน ขา ไม่เป็นไรฮะตกงานไม่เป็นไรขอให้คนไข้หายกันละกัน ต้องการแค่นี้นะฮะ วันนี้ที่มาเนี่ย คือตัวเองใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคดีมากมันมหัศจรรย์มากก็อยากจะ เอาตรงนี้ไปใช้ให้กับคนอื่นจะใช้กับคนไข้จะด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่แต่ด้วยความที่แบบเป็นแพทย์แล้วอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่มีไอ้ ข้อมูลทางด้านนี้เลยไม่มีการรักษาแบบนี้เลยทำไมล่ะในเมื่อมันรักษาคนไข้ได้มันช่วยคนไข้ได้แล้วทำไมเราไม่สนับสนุนกันทำไมไม่ช่วยเหลือไม่บอกต่อกันอะไรอย่างเงี้ยถึงเป็นที่มาของวันนี้ที่มาเพราะว่าเราอยากจะบอกต่อผมอยากจะแชร์แล้วก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังแล้วก็ยังคิดอยู่ว่า ทำไมทำยังไงถึงเราจะเอาไอ้สิ่งประสบการณ์ดีๆเหล่านี้แล้วเราไปรักษากับคนไข้ นะฮะก็ <laughs> ครับขอบคุณนะก็คงมีเท่านี้ฮะขอบคุณนะทุกคนนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆ